ชิงความเป็นหนึ่งด้านความแม่น จะมาแบบทีม มาแบบคู่ หรือแบบโซโล่ลุยเดี่ยว ก็สนุกไม่แพ้กัน หนำซ้ำตัวเกมยังขนอาวุธมาให้หยิบใช้กันถึง 6 ประเภท ไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลจู่โจม ปืนพก อาวุธระยะประชิด สไนเปอร์ อาวุธหนัก รวมถึงระเบิด ใช่แล้วครับ ทั้งหมดนี่ผมหมายถึงเกม Blockman GO ในโหมดมินิเกม Build and Shoot ครับ Build and Shoot นะครับเป็นเกมแนว FPS ที่เน้นไปทางการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่น และยังมีแผนที่ให้เลือกกว่า 10 ด่าน และในแต่ละด่านก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะครับ และที่สำคัญมากๆเกมนี้มันก็ยังมีระบบอัปเกรดอาวุธและเกราะป้องกัน และจะบอกว่าระบบนี้เป็นสิ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่นและไม่อัพเนี่ยสภาพมันจะเป็นแบบนี้ครับ นั่นเลยครับบอกเลยว่านรกสุดๆ ถึงจะโดนกระทืบมาซะขนาดนั้นนะครับ แต่ผมก็มีไฮไลท์ที่ผมพอจะสู้คนอื่นได้มาอยู่บ้างนะ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ผมก็มีโค้ดลับของมาแจกเพื่อนๆ โดยวิธีการใช้โค้ดนั้นนะครับ ต้องเข้าไปที่หน้าศูนย์กิจกรรม ต่อมาเลื่อนมาตรงที่ศูนย์แลกของขวัญ เสร็จแล้วให้ใส่โค้ดตามผมเลยนะครับ และจะบอกเอาไว้ว่าโค้ดนี้มีจำนวนจำกัด และจะหมดอายุใน 3 วัน เพราะงั้นถ้าไม่อยากพลาดของฟรีแล้วก็ให้รีบเลยครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวไปดู gameplay กันคร่าวๆด้วยกันครับว่ามันจะเป็นแบบไหน ในโหมดนี้ที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ มันก็คือโหมดการต่อสู้แบบทีม รูปแบบของเกมก็คือเราจะถูกแบ่งทีมเป็น 2 ทีมระหว่างทีมสีแดงกับสีน้ำเงิน และจะถูกจับเวลาให้ต่อสู้กันพอเวลาหมดฝั่งไหนที่จัดการฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่า ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป เป็นไง ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่ขอบอกเอาไว้เลยนะครับว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับ อาจจะมีไฮไลท์มาให้ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละ จริงๆมันมีโหมดอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Battle Royale แต่ว่าผมรอคนนานมากเลยกว่าจะได้เล่น พอได้เล่นก็ลงไปแป๊บเดียวก็ตาย ผมนี่มันกระจอกจริงๆ เดี๋ยวมันเป็นยังไงไปดูภาพที่ผมอัดไว้สักหน่อยแล้วกันครับ ในส่วนของโหมดนี้นะครับก็จะให้อารมณ์เหมือนเกม PUBG เลยครับ ก็โดดร่มลงมาหาของแล้วก็สู้กับคนอื่น แต่มาในรูปแบบของ Blockman ซึ่งบอกเลยว่าเห็นแบบนี้ตอนเล่นจริงๆ คือสนุกมากๆเลยแหละ อยากจะให้เพื่อนๆมาลองเล่นมากๆ เอาเป็นว่าอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะ หลักๆก็มีประมาณนี้แหละคลิปอาจไม่ยาวเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วเป็นเกมที่เล่นเพลินมาก จริงๆ อย่างที่รู้กันครับผมเกมนี้มีมินิเกมให้เลือกเล่นมากมายนอกจาก Build and Shoot ไม่ว่าจะเป็น Bed War Sky Block หรือแม้แต่ Lucky Block Sky War ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปเลย และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า และขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับบายครับผม บาย